ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ให้แล้วคัดเน้นๆให้แล้วก็เป็นนั่งของมวยตู้วันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมเมธาขอฝากไว้กับช่องทางการติดตามผมเมธาช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางนะครับ Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับส่วนในด้านของผู้สนับสนุนนั้นนะครับผมเมธาก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นนะครับเป็นกลุ่มมวยที่เปิดราคามวยพักยกราคาน้ำดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสนอกสนใจนะครับมาเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันได้ทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกนี่ราคาน้ำดีมากๆนะครับเมื่อท่านสมัครแล้วจะได้เข้ากลุ่มไลน์เสียงมวยได้เข้ากลุ่มไลน์ราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาหรือส่งข้อความมาหาผมเมธาได้โดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนั้นผมเมธาการันตีสู้ได้แน่นอนเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เจอกันมีมวยทีมงานต่อยนะครับช่องเจ็ดสีนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนั้นของฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือทางยุงทองลีดยูไนเต็ดในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะทำการแข่งขันในช่วงเวลาตีสองสามสิบนาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับทางเชลซีนั้นครับก็มีทางเมาริซิโอโปเลติโนครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางลีดยูไนเต็ดนั้นนะครับผลงานถือว่าดีครับมีทางดาเนียลฟาเก้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางนะครับเชลซีนะครับมีชนะสองนะครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งล่าสุดก็เป็นฝ่ายเสมอกับทางลิเวอร์พูลในฟุตบอลนะครับชิงชนะเลิศคาราบาวคัพในเวลาเก้าสิบนาทีมา ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนทางลีดนี่ผลงานดีมากครับห้านัดหลังสุดชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะทางเลสเตอร์นะครับในฟุตบอลนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพมา สามหนึ่ง นะครับฟุตบอลคู่นี้เลทเปิดทางครับเชลซีเป็นต่อยที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนึงครับท่านต่อต้องยิงทั้ง สองศูนย์ นะยิง หนึ่งศูนย์ ถือว่าเสียครึ่งหนึ่งสำหรับทางท่านต่อนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเลยไปเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าได้ใช้อะไรอัพนักเตะนะครับแผนกลยุทธ์กันแผนไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางนะครับเจ้าบ้านครับเรื่องของวันนี้ทางเมาริซิโอโปลิชิโนนั้นครับวันนี้จะใช้ไลน์อัพนักเตะนะครับกลยุทธ์นะครับ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าโรเบิร์ตนะครับซานเซสยืนเฝ้าเสาให้ทางเชลซีนะครับสี่ปราการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าครับมาโร่ครับกุสโตกับทางเจ้าเอสฟีนะครับกินสคิดนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าเทเวอร์ซาโลบ้าวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเรโววีนะครับโควิลนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางครับเชลซีวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าเฮนโซครับแฟร์นันเดสกับทางเจ้าคอเนอร์กาลาเกอร์นะครับแล้วก็ในด้านของอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางเจ้าโนนี่ครับมาดูอาเก้นะครับวันนี้นะครับสามแดนกลางรับหน้าที่เป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางส่วนในด้านของมิดฟิลด์ตัวตัดเกมจะเป็นทางเจ้าคริสโตเฟอร์ครับเอ็นกุนคู่นะครับวันนี้หน้าคู่จะส่งทางเจ้ามิโครายครับบลูสิตกับทางเจ้าราฮิสเตอร์ลิงครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ต้องยอมรับว่าเชลซีนี่มีอาการเหนื่อยมีอาการล้านะครับกับการแข่งช่วงนัดชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลครับในร้อยในช่วงเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับวันนั้นก็ถือว่ามีอาการเหนื่อยมีอาการล้าวันนี้ต้องมาแข่งอีกครับต้องดูว่าจะเร่งขึ้นไหมสำหรับทางเชลซีวันนี้นะครับต่อไปเราข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับสำหรับการจัดทัพของทางดาเนียลฟาเก้เฮดโค้ชของทางลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้นี่ เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะวางเจ้าอิสลองนะครับเมสลิเยยืนเฝ้าเสาให้ทางลีดวันนี้นะครับสี่ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าคอเนอร์โรเบิร์ตกับทางเจ้าอีธานเอ็มพาดูนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเลียมคูเปอร์วิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าจูเนียร์ซิสโบนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางลีดยูไนเต็ดนะครับผู้มาเยือนวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าแกลนกามาร่ากับทางเจ้านะครับอีเลียนครับกลูเลียวก็จะรับบทบาทเป็นสองนะครับ playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันนะครับรวมถึงทางเจ้าวินสปีดนะครับชอนนะครับโต้นะครับวันนี้นะครับส่วนกองหน้านะครับตัวที่ที่หนึ่งนะครับวันนี้ใช้สามประสานแดนหน้าครับแต่ว่าหน้าต่ำวันนี้มีสองตัวครับหน้าต่ำวันนี้จะส่งทางเจ้าครับจอห์นจีโอครับลุสเตอร์ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองครับใจแดนครับเอนโทนี่นะครับและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าเฟรดริกนะครับแบดฟาร์ดนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางลีดนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองผมเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นี่เชลซีนี่ต่อถือว่าต่อแพ้นะครับลูกควบลูกครึ่งแบบนี้นะครับและเพิ่งมีอาการเหนื่อยเพิ่งมีอาการล้ากับในด้านของการแข่งด้านของฟุตบอลคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศเจอทางลิเวอร์พูลในช่วงเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีด้วยครับวันนี้นี่ผมดูว่าเกมไปปลายจะลุ้นไม่เหนื่อยนะครับและวันนี้ราคาเลทเปิดมาแพงด้วยลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ส่วนทางลีดนี่ผลงานดีครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นฝ่ายครับ ชนะครับในด้านของทางลีดนั้นเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับในด้านของทางเลสเตอร์ครับคู่แข่งของทางลีดที่เมื่อนัดที่ผ่านมานี่ก็เมื่อคืนนี้ทำผลงานได้ดีด้วยครับวันนี้ผมดูว่านะครับลีดยูไนเต็ดนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะบุกมายันเสมอกับทางเชลซีครับเต็มที่แพ้เฉือนนะครับวันนี้นะครับกินครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับทางท่านต่อนะครับวันนี้ผมเมธาให้รองที่ทางยุงทองลีดยูไนเต็ดกับเรื่องของฟุตบอลคู่แรกครับวันนี้ฟุตบอลครับ เอฟ เอ ครับนะครับอ่ะย้ำให้ทราบอีกครั้งครับเป็นเรื่องของฟุตบอล เอฟ เอ ครับค่ำคืนนี้นะครับสี่คู่คู่แรกนะครับเชลซีครับเจอกับทางลีดนะครับเชลซีเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไม่น่าต่อวันนี้ให้ลองที่ทางลีดยูไนเต็ดนะครับคู่ที่สองครับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางแมนยูครับแมนยูเป็นต่อที่ราคาปอปอผมดูว่าวันนี้นะครับแมนยูนะครับ ยังไงนี่มีสิทธิ์ชนะสูงครับผมชอบทางแมนยูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามหมาป่าวูฟแฮมตันวันนี้เปิดบ้านเจอทางไบรตันคู่นี้นี่วูฟแฮมตันนะครับเป็นต่อที่ราคาปอปอไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองที่ทางไบรตันนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับลิเวอร์พูลครับสำรองนะครับวันนี้เก้าคนด้วยกันเจอกับทางเซาท์แฮมตันต่อตั้งลูกครึ่งแบบนี้ผมดูว่าจะเฉือนนะครับวันนี้ให้ลองที่ทางเซาท์แฮมตันวันนี้นะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับเกาโซเซเรียอาของอิตาลีค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่หนึ่งซัสซาโรเจอกับทางนะครับนาโปลีครับวันนี้ผมชอบทางนะครับนาโปลีครับวันนี้นะครับครึ่งลูกจัดไปมาเยือนก็จริงวันนี้กินย่ายนะครับวันนี้ผมดูคู่ที่สองเนี่ยผมชอบทาง อินเตอร์มิลานเจอกับทางอตาลันตาฟุตบอลคู่นี้อินเตอร์ดีกว่าครับผมชอบทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับอันนี้ย้ำให้ทราบอีกครั้งครับเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับฟุตบอลครับ เอฟ เอ คัพค่ำคืนนี้ตัวที่หนึ่งนะครับผมชอบบอลรองลีดยูไนเต็ดตัวที่สองผมชอบบอลต่อแมนยูนะครับตัวที่สามผมชอบบอลรองไบรตันนะครับและตัวที่สี่ผมชอบบอลรองเซาท์แฮมตันส่วนเรื่องของฟุตบอลเกาโซเซเรียอานั้นตัวที่หนึ่งนะครับผมชอบทางนาโปลีตัวที่สองผมชอบทางนะครับอินเตอร์มิลานแต่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมมวยหูเมธานะครับวันนี้ชอบมากๆครับวันนี้ที่ผมชอบมากๆก็คือทางเจ้านะครับ วันนี้นะครับลีดยูไนเต็ดนะครับตัวที่หนึ่งนะครับอินเตอร์มิลานตัวที่สองนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบครับวันนี้นะครับก็คือทางนะครับ แมนยูกับไปด้านของวันนี้สามตัวที่ผมชอบวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดนะครับฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ